โอกาสที่จะชิงรางวัล อันทรงคุณค่ารางวัลนี้ค่ะ ตัวที่อยู่ก็ต้องชื่นชมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีอย่างน้อยท่านก็ได้มีโอกาสในการเข้าชิงชัยในรุ่นแกรนด์แชมเปี้ยนนะคะของสนามแห่งนี้ ทั้งเพศดำเพศ ทั้งควายดำและควายเผือกนะคะ ไม่เลือกสีนะคะดูว่าแกรนด์แชมเปี้ยนจะออกสีขาวหรือสีดำ อืมหรือจะออกสีชมพู <laughs> อ่า โอ้ยบักหลาหิวนม อดเอาลูกอดเอาภาษาบุรีรัมย์ไกลๆนึงดอก <laughs> อ่าให้โอกาสอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับ ควายนะคะที่ได้แชมป์ในแต่ละรุ่น ได้แชมป์ในแต่ละรุ่นในแต่ละ สี ในแต่ละเพศนะคะทั้งเพศผู้เพศเมีย ขอเชิญท่านนะคะถ้าท่านยังอยู่ท่านยังไม่กลับไปก่อนให้เวลาอีกสองนาทีถ้าท่านไม่มาเราจะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะท่านคณะกรรมการก็จะได้พิเคราะห์พิจารณาเลยว่าตัวไหนที่อยู่ในสนามแห่งนี้สมควรที่จะได้รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนประจำสนามนี้ค่ะ อ่ะพี่น้องมาบัดทีนี้ผู้ใดอยู่ไกลๆกับมาเบิ่งบัดนี้ โอ้ยมาห่องเก่งคือเจ้าของมันเถอะเนาะ เงือดไหล เอาให้แม่มันจุงเอาให้แม่มันจุง
ครับปิดแล้วครับ เชิญคณะกรรมการพิจารณาเลยครับ วันนี้ดูฝ่ามือของคณะกรรมการจะประทับที่ควายตัวใด
นะคะ
ไม่มีคำพูดไม่มีคำวิจารณ์
เพราะว่าวิเพราะว่าวิจารณ์มาทั้งวันแล้ว
ครับ วิจารณ์มาทั้งวันแล้วนะครับ
คัดมาแล้วสกรีนมาแล้ว present มาเรียบร้อยแล้วคอมเมนต์มาเรียบร้อยว่าตัวไหนเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นนะคะในเพศผู้หรือเพศเมีย กรรมการจะพิจารณาเพศเมียก่อนนะคะพิจารณาเพศเมียก่อนว่าตัวไหนสมควรที่จะได้รางวัลเกียรติยศรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนนะคะ ของมหกรรมควายไทยเมืองหนองบัวลุ่มภู นะคะพัฒนาควายไทยไปควายโลก ตัวไหนเอ่ยนะคะ นะคะในรางวัลนี้ไม่ได้ตัดสินคนเดียวนะคะคณะกรรมการทั้งสามท่านก็ยังลงความเห็นกันอยู่เช่นเคยแต่ท่านที่จะไปชี้ว่าตัวไหนคือแกรนด์แชมป์นะคะจะมีเพียงท่านเดียว แต่ก็มีการพินิจพิเคราะห์พอสมควรเหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะคะที่ได้นำควายของท่านมาร่วมกิจกรรมมาร่วมทำการประกวดในสองวันนี้นะคะจนถึงณเวลานี้ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยและก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมเจ้าของควายทุกคอกทุกค่ายนะคะที่ท่านได้อยู่ร่วมกับพวกเรานะคะกรรมการคณะกรรมการจัดการประกวดรู้สึกซาบซึ้งและขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะเราจะจดจำงานดีๆนี้เอาไว้นะคะเรามาดูว่าจะออกเล็กหรือออกใหญ่ดูดีๆนะคะว่าเราลองเดาในเดาในใจนะคะพี่น้องลองเดาดูซิว่าจะตรงใจกับกรรมการหรือไม่เราคิดไว้ในใจว่าตัวไหนนะสมควรที่จะได้รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนเพศเมียค่ะโอ้ยบักลาก็สิว่าผมเด้อผมเด้อ
กรรมการก็มีหลอกนะครับ
ถึงใจอีแม่ครับ ผมเด้อคร
เดินไปัยิ้มยิ้ม
บผมเด้อครับไม่ได้ยอมนะนี่นะไม่ยอมแพ้เหมือนใครก็ไม่รู้มันบอกว่าบ่ได้มือนี้บ่เป็นอย่างอีกสี่ปีมาเจอผมเพราะว่าอีกสี่ปีเจอผมผมจะเป็นยักษ์ให้ดูคนว่านั่น
คือกรรมการผ่านตรงไหนเจ้าของได้เสียวาบวาบเลยครับ
กรรมการย่างไปมองใดนี่กั้นหายใจเออโอ้ยจะเป็นห้องดีคือแม่เนาะเสียงดีคือแม่กว่าแม่อันลูกห้องบ่ได้นี่แม่ใจสิขาดผู้ดิบ่แม่นหยังได้ด่าได้หรออยากเมื่อบานอยากเมื่อบานหายใจบัวทั่วท้องพี่น้องหายใจรดต้นข้ออย่าหยุดหายใจกับเรากันหยุดหายใจนี่คือตายเลยห้ามหยุดหายใจอืมแม่นควบเจ้าละลูกอืมนั่นพอแล้วยอมแล้วยอม
นะ การผ่านมาแล้วหนึ่งรอบ
อ่ะน่าสิตัดสินใจได้แล้วว่าตัวไหนพี่น้องนาทีนี้ดูให้ดีๆดูให้ดีๆค่ะนาทีนี้เพศเมียจะออกตัวไหน
แล้วก็
เรียนเชิญ อ่าเอาทีละตัวดีกว่าเดี๋ยวแนมว่าท่าน <laughs> ทีละเพศค่ะเพศเมียก่อนค่ะอ้าวพี่น้องเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าของควายละเสียงปรบมือเพื่อให้เกียรติท่านกรรมการตัดสินท่านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพค่ะท่านรองผู้การ กองปราบปรามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะรับรองว่าเที่ยงธรรมแน่นอนดูว่าจะตรงใจ เบอร์ไหนบัตรที่นี่ <laughs> ในรุ่นไหนเอ่ย
ช่วยบอกชื่อหน่อย <laughs>
นะคะรางวัลแกรนด์แชมป์ได้แก่ใครเนี่ย ตาไล่ขึ้นกัน ชื่ออะไร เพชรเหมือนฝันนะคะ เพชรเหมือนฝันค่ะต่อไปนะคะท่านแนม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 กรรมการนี่ค่ะเดินไปเพศผู้ค่ะต่อไปนี้จะออกขาวหรือออกดำพี่น้องลุ่นซอยกัน ใช่หรอ
ท่านสุพรชัยจะ ตีตัวไหนเนาะ ชื่ออะไรครับ
ไทยละบัดนี้ นะคะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยกับแกรนด์แชมป์ค่ะ ตัวผู้ผู้ใดก่อนเมื่อกี้นี้ เจ้าขุนไกลค่ะขอแสดงความยินดีกับดีเจกุ้งนางนะคะน้องกุ้งนางควายงามเมืองพญาแลนะคะเราจะใช้เวทีตรงกลางนี้ค่ะเป็นเวทีเป็นสถานที่มอบ
มอบ
รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนค่ะ
มอบ มอบรางวัลในในเวทีนี้เลยนะครับนะฮะสำหรับแกรนด์แชมเปี้ยน
หน้าเวทีกลางเลยค่ะไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ
ณเวทีนะครับ
ครับและรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยน
รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนประจำปีนี้ประจำงานมหกรรมควายไทยเมืองลุ่มภูเพศเมีย ได้แก่ เพชรเหมือนฝันค่ะ จากจังหวัดชัย ชัยนาทนะคะ แล้วก็เพศผู้นะคะเจ้าขุนไกลจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ
จังหวัดอำนาจร่วมใจทั้งคู่
ท่านนายก นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล